สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการนวดพื้นบ้านสไตล์หมอพื้นบ้านเหมือนเดิม เพราะว่าได้ถ่ายไว้ในวันเดียวกันกับลูกค้าที่นวดคอบ่าไหล่เนาะพอดีว่าคุณแม่แกปวดหลังล่างเข้าสะโพกแล้วก็เป็นแบบร้อนๆที่ขาแบบออกห่อนขาบานเห่าไหมแบบถ้าว่าเป็นภาษาอีสานก็แบบเหมือนเป็นปันดงไฟ เห็นพ่อบอกเนาะเป็นปันดงไฟมันก็จะใช้สไตล์เป่าด้วย เพราะว่าต้องเป่าเพื่อดับความร้อนในเส้นหรือว่าในกระดูกนี่แหละ ก็จะประมาณนี้ แต่คลิปนี้ก็เหมือนเดิม ก็ขออภัยในสถานที่ก็จะเรียวๆแบบบ้านๆเลยแล้วกัน ไม่ว่ากันเนาะ แต่ยินดีที่จะนำลงมาแชร์ให้ดู เพื่อแบ่งปันเพื่อให้ได้เรียนรู้วิธีแบบพื้นบ้าน ถ้าวันไปถ่ายที่อื่นหรือว่ากับหมอคนอื่นเขาก็คงไม่ให้ถ่ายอย่างเงี้ย ก็ต้องถ่ายคุณพ่อคุณแม่ของตัวเอง แล้วก็ลูกค้าที่มานวดนี่ก็ต้องขออนุญาตก่อนถ่าย ก็ขอบคุณที่อนุญาตให้ถ่ายแล้วก็ให้แชร์เป็นประสบการณ์ให้ทุกๆคนได้ดูกัน ในแต่ละคลิปก็จะมีสาระแล้วก็ความรู้ซ่อนอยู่เสมอเนาะอยากให้ทุกคนรับชมจนจบ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปตลอด มันก็จะไม่อธิบายอะไรมาก จะให้ดูไปเรื่อยๆ แล้วกัน ในสไตล์การรักษาแบบพื้นบ้านของที่บ้านก็จะเป็นการนวดรีดเส้นอย่างที่หลายๆคลิปที่เคยลงไว้เนาะที่ได้ดูกันแล้ว แต่ว่าก็จะมีปวดได้หลายที่ปวดได้หลายอาการ ปวดได้หลายโรคก็จะไม่ได้อธิบายอะไรมากนำมาแชร์ไว้เห็นภาพแบบชัดเจนดีกว่า จริงๆแล้วก็จะเป็นสไตล์แบบเดิมๆ จะมีเป่า สัก ตอก แล้วก็รีด เป็นลักษณะนี้อยู่แล้วเนาะ ก็ จะกด เป่าสักเนี่ยก่อน แล้วก็จะ เป่าทีหลังหลังจากนวดเสร็จ ก็คือคลิปนี้จะน่าจะเป็น เกือบ 2-3 EP จะได้เห็นการเป่าตอนที่นวดเสร็จ ก็จะไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นเสื้อหมอพื้นบ้านที่ทางจังหวัดได้จัดทำให้ แล้วก็พ่อก็ มีใบประกาศเยอะแยะมากมายเหมือนกันสำหรับที่บ้านเนาะ ถ้าเราไม่มี ความรู้จริง เขาก็คงไม่ให้ ใบประกาศหรือว่าใบยืนยันว่า เรา เป็นหมอพื้นบ้านจริงๆ เพราะว่าหลายท่านอาจจะถามมาว่า มีใบ ประกาศหรือเปล่านวดแบบนี้อาจจะทำแบบ แอบทำหรือเปล่านี่ไม่ได้แอบทำเนาะ ใบประกาศก็มีเยอะแยะมากมาย เข้าร่วมงานโครงการของจังหวัดก็มีเยอะแยะมากมาย เห็นหลายท่านถามมาว่าวันเองมีใบประกาศ การนวดหรือว่า ใบรับรองจากสบสหรือเปล่า วันมีครบ นะ สามารถตรวจสอบได้ เราถึง ได้นำมาแบ่งปัน ได้นำมาแชร์ ได้นำไปทำงานจริง 4-5 ปีเนาะ ก็ขออธิบายตรงนี้ เลยแล้วกัน เพราะว่าบางครั้งตอบคอมเมนต์อาจจะ ไม่ค่อยถูกใจหรือว่าไม่ค่อยเข้าหู เดี๋ยวมันจะ ขอพื้นที่ตรงนี้อธิบาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจ เดี๋ยวจะปล่อยให้ดูกันยาวๆเลยแล้วกัน ก็เป็นการกดเส้นที่สะโพก แล้วก็จะทายาหม่องบางภาพอาจจะดูแบบไม่สุภาพ แต่ว่า ก็มีการเซฟ อยู่แล้วเนาะแล้วก็ทายาทาน้ำมันให้ ไม่ได้ ทำอะไรที่ อะไรอะโป๊หรือว่าฉาบฉวย เพราะว่าเป็นแบบพื้นบ้าน ลูกค้าก็นั่งล้อมรอบอยู่แล้ว ต้องขออภัยถ้าคิดว่าแบบ ทำไมดูแบบ เหมือน ไอ้นี่จังเลยไม่เซฟจังเลยมันจะเป็นช่วงที่ทายาเนาะเดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อในคลิปต่อเนื่องกันเลยแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปของเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า